สวัสดีครับ คุณอะไรนะ อ่านว่าอะไรครูขนมปังเหรอที่อยู่นครสวรรค์นะครับUPS ชนิด True Online เนี่ยเวลาที่เราเสียบไฟปุ๊บไม่ต้องทำอะไรเนี่ย มันจะ พัดลมทำงานมันทันทีนะครับ พัดลมจะทำงานทันทีนะหมายความว่าระบบชาร์จเนี่ยปกติ ผมก็ตั้งเป็นบายพาสไว้นะครับบายพาสก็คือไฟเนี่ยยังเป็นไฟจากองค์การอยู่ยังไม่ใช่ไฟที่มาจากเครื่องสำรองไฟนะครับ เห็นไหมมันก็จะมีไฟ ออกได้แล้วเพราะเป็นบายพาสนะฮะ ทีนี้ในการเปิดใช้นะครับให้เรากดปุ่ม on เนี่ย จนมีคำว่า on ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเห็นไหมฮะจะมีคำว่า on อยู่นะฮะ มันก็หายไปแล้วตอนนี้ระบบก็กำลังเทสอยู่นะครับว่า ทั้งแบตทั้งสวิตช์ทั้งอะไรทั้งหลายเนี่ยโอเคตอนนี้ก็ทำงานปกตินะฮะ นั่นคือให้เราสังเกตดูตรงเนี้ย True Online เนี่ยไฟมันจะนิ่งมากๆนะฮะมันจะนิ่งอยู่ที่220มันไม่เหมือนข้างหน้าข้างหน้าเนี่ยเป็นไฟจากองค์การนะครับไฟเข้าอันนี้ไฟออกตัวมันจ่ายไฟออกแบบนิ่งๆก็คือ220โวลต์เพราะเราตั้งไว้ที่220นะฮะอันนี้ก็คือทำงานปกตินะครับก็ทำงานแล้วมันก็จะไม่มีเสียงเตือนให้เราเปิด นะครับ วิธีการใช้ปุ่มนี้ก็ กดดูค่าต่างๆนะค่าไฟเข้า แบตเตอรี่41โวลต์3ลูกนะฮะ เฮิร์ตนะฮะไฟเข้าต่อมาไฟออกนะ50เฮิร์ต220โวลต์ ก็หมดนะครับ อันนี้เป็นปุ่ม เอาไว้สำหรับเปิดเครื่องแล้วก็เอาไว้สำหรับปิดเสียงลำโพงเวลาที่ไฟดับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะอันนี้ลองสำรองไฟเดี๋ยวผมจะชักปลั๊กออก อันนี้ชักปลั๊กแล้วนะครับแต่ไฟก็ยังติดอยู่นะฮะ ไฟไม่ได้เสียบนะฮะ ไฟก็ยังติดอยู่นะครับ ก็มาดูตรงนี้นะฮะไฟออกก็220โวลต์พอเราตั้งไว้ที่220นะครับ อันนี้ก็แบตเตอรี่ก็อยู่ที่38นะมันจะลดลงมาเรื่อยๆนะข้างบนเป็นการประมาณการของว่ามันจะอะไรนะ สำรองให้เราได้ประมาณสักแค่ไหนนะครับ อันนี้ผมไม่ได้โหลดอะไรแค่โหลดไฟโหลดเดียว นะครับ คราวนี้ถ้าเรารำคาญเสียงลำโพงให้เรากดปุ่มเนี้ย กดไปแล้ว มันก็จะขึ้นเสียงลำโพงมีกากบาทก็หมายความว่ามันก็จะไม่ได้ยินเสียงแล้ว นะครับ นะ โอเค ค้างไว้มันก็จะกลับมาดังเหมือนเดิม อันนี้ก็ปุ่มปิดเครื่อง มันก็จะดังเสียงกึกข้างในอยู่ มันก็จะปิดนะครับ อันนี้นะฮะ 00 ไฟเข้าไฟออกเป็น0นะครับ สักพักจอจะดับ ถ้าเราไม่ชักปลั๊กออกมาเลยเนี่ยนะ มันจะทำงานนะพัดลมมันทำงานตลอดหน้าจอจะไม่ดับนะครับ มันก็จะทำงานอยู่ตลอดนะดังนั้นอยากจะให้ดับในสภาพอย่างนี้คือทุกอย่างดับหมดเนี่ยเราต้องปิดเครื่องแล้วก็ชักปลั๊กด้วยนะครับ ชักปลั๊กไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะดับเอง นะครับ โอเค